ยังมีการจัดทำแนวทางในการสื่อสารให้กับบุคลากรทางการศึกษา ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ โดยศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการสื่อสาร เพิ่มขีดความสามารถและก็ทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ให้กับบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแนวทางการพัฒนาการสื่อสารและการประสานงานที่มีประสิทธิภาพ ภายใต้โครงการพัฒนาการสื่อสารและบริหารเครือข่ายการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมบีพีสมิลาบีชอำเภอเมืองจังหวัด songkhla โดยมีนางสาวนภัสนันท์ ศัพท์เจริญรองผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานในพิธี แล้วก็มีผู้บริหารการศึกษาบุคลากรทางการศึกษา นักประชาสัมพันธ์แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานด้านการศึกษา ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเข้าร่วมอบรมรวมทั้งหมด 70 คนค่ะ
การจัดอบรมในวันนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำแนวทางการสื่อสารและการบริหารเครือข่ายการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มขีดความสามารถทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ในการสร้างการรับรู้การจัดการศึกษาแก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะในการนี้ค่ะทางศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้เชิญนางมุจรินทองนวลผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตฮอกเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อแนวทางการพัฒนาการสื่อสารและการประสานงานที่มีประสิทธิภาพนอกจากนี้เนี่ยก็การอบรมเชิงรัฐการก็มีกิจกรรม Workshop ต่างๆที่ให้ความรู้แก่ผู้ร่วมอบรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเขียนข่าวแล้วก็การนำเสนอข่าวการสร้างคอนเทนต์การทำ TikTok การถ่ายภาพอย่างมืออาชีพด้วยโทรศัพท์มือถือเป็นต้นนั่นเองค่ะ
นี่นะคะ